แรงแรงไม่หยุดสำหรับน้องแอ้มชลธิชา ติดอันดับหนึ่งเพลงมาแรงใน ยูทูป แรงที่สุดในวงการเพลงน้องแอ้มชลธิชาผาแดงของน้อง ติดอันดับหนึ่งเพลงมาแรงใน ยูทูป ผาแดงของน้องแอ้มชลธิชาทะลุหนึ่งล้านวิว หลังจากออกซิงเกิลกับค่ายเพลง จี เอ็ม เอ็ม Grammy หลังจากคำสัญญาที่ชานุมานใกล้ถึง สิบ ล้านวิว และขอพรจากท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิงทะลุไปแล้ว หนึ่ง ล้านวิว หลังจากได้ฤกษ์เปิดซิงเกิลผาแดงของน้อง ก็ไม่ทำให้แฟนคลับนั้นผิดหวังสำหรับศิลปินคนรุ่นใหม่ อย่างน้องแอ้มชลธิชา ที่แหวกวงการเพลงของคนรุ่นใหม่ด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปี แต่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่ง ประกวดร้องเพลง ตั้งแต่อยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม แต่เส้นทางความสำเร็จนั้นยังไม่หยุดแค่นั้น ได้เข้าประกวดร้องเพลงชิงทุน จนได้แชมป์ ยี่สิบเอ็ด สมัย จนทุกค่ายเพลงให้ความสนใจ กับความใสซื่อบวกกับพรสวรรค์และเสียงมหัศจรรย์ จนเข้ามาอยู่ในการดูแลและฝึกฝนกับครูสลาคุณวุฒิถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการเพลงลูกทุ่ง ที่ติดท็อปมาแรงอันดับหนึ่งใน ยูทูป ด้วยเพลงของน้องแอ้มชลธิชา ผาแดงของน้องด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง บวกกับพรสวรรค์และความใสซื่อบริสุทธิ์ของน้องแอ้มชลธิชาทำให้มีแฟนเพลงทั่วประเทศ และทำให้น้องแอ้มชลธิชาอยู่ในวงการเพลงไปอีกนาน อย่าลืมกด sub กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงศักดิ์มักม่วน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ